อันนี้กำลังทำผัดปลากระเบน
ครับปลากระเบนครับ
แซ่บแน่นอนค่ะ เมนูแซ่บของเราวันนี้ผัดปลากระเบนค่ะ
กินให้เยอะหน่อยแล้วกัน
น่าทานนะคะ
ร้านลงเพจใช่ไหมเนี่ย
อาหารป่าหลากหลายเลยค่ะ ร้านหมูสเต็กที่ตลาดทรัพย์ปทุมนะคะ นี่น่าทานมากๆเลยค่ะ หมูนุ่มนะคะ หอมนมค่ะ มีทุกวันนะคะ มาอุดหนุนความอร่อยกันได้ค่ะ ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้หกบาทครับ
ไม้ละหกบาทนะคะ
สิบ ชุดเล็กสิบไม้หกสิบครับชุดใหญ่ร้อยยี่สิบไม้เอ้ยร้อยยี่สิบบาทยี่สิบไม้ครับ
เขาพูดอย่างเงี้ยเขา ร้านขนมจีนเขาเคยชนเขาไม่
Thank
วันนี้มาทานก๋วยจั๊บนะคะ ที่ร้านป้าศรีตลาดทรัพย์ปทุมค่ะ นอกจากก๋วยจั๊บแล้วก็ยังมีอาหารเยอะเลยนะคะ
ฝากร้านเลยฝากร้านนะคะ ป้าศรีค่ะตลาดทรัพย์ปทุมค่ะ
นี่นะคะ
สี่เจ็ดสี่สิบเจ็ดซอยเจ็ด
ขาหมูน่าทานมากนะ อร่อยด้วยค่ะ นี่แต่วันนี้น้อยอยากทานก๋วยจั๊บนะคะ นี่ก๋วยจั๊บวันนี้น่าทานเลยค่ะ ที่ร้านป้าศรีนะคะ
ตลาดทรัพย์ปทุมนะคะตลาดใหม่ กรอบ
มีหลากหลายความอร่อยแล้วค่ะ เราจะเลือกอะไรก็ได้ มีข้าวหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวน้ำบะหมี่เป็ด ข้าวหน้าเป็ดนะคะ
แล้วก็
ก๋วยจั๊บน้ำข้นแบบโบราณนะคะ หมูกรอบก็น่าทานมากค่ะ
ค่ะ ฝากร้านนะคะก๋วยจั๊บน้ำข้นข้าวขาหมูค่ะตลาดทรัพย์ปทุม ป้าศรีนะคะล็อกสี่สิบเจ็ดซอยเจ็ดค่ะ จับน้ำข้นค่ะจับสูตรโบราณค่ะ